อ้าว
การถอดลูกหมากปลายแร็คออกนะครับ พี่ๆที่ไม่ได้มา ดูจากโก๋แก่เซอร์วิสนะครับ ด้านหนึ่งเบอร์ยี่สิบสามด้านหนึ่งเบอร์สิบเก้าครับ
ห่างกันไปจับประแจให้มันใกล้ๆกันกำก็หากันมันก็หลุดแล้ว
แล้วก็
ไม่หลุดก็มือหลุดแล้ว
กำปากแกเข้าหากัน โอเคเรียบร้อยนี่นะครับ จับให้มันใกล้ๆกันแล้วก็กำประแจเข้าหากันนะครับ ก็จะหลุด แล้วก็
สิบเก้ากับยี่สิบสอง
ถอดออกมาแต่ก่อนถอดออกมานี่
เบอร์เดียวกันมั้งเนี่ยยี่สิบสองเนี่ยมาเอาเชือกเขาเนี่ย
แต่ก่อนถอดออกมานี่เราต้องต้อง mark ก่อนนะครับ
ยี่สิบสองยี่สิบสอง
ต้อง mark ลูกหมากปลายแร็คก่อนใช่ไหมครับ
มาลูกหมากปลายแหลกก่อน
เอาออกมาแล้วก็แบ่งแยกซ้ายขวาไว้
มาร์กลูกหมากปลายแหลกมาร์กนัด
กลับไหน
แล้วก็ไม้ตีกลอง
มาไม้ตีกลอง โอเคครับเดี๋ยวรอขั้นตอนต่อไปนะครับ
พยายาม พักผ่อนไป
ต่อไปถอดยางกันฝุ่นนะครับ พี่ๆนี่นะครับ บีบนะครับ
มือ
เป็นครีม แหวนบีบนะครับ เป็นแหวนบีบนะ
เออ
จากนั้นก็
ซ้ายขวาสลับกันได้ไหมมาไปเนี่ย
ลูดยางกันฝุ่นออกอย่างนี้
นี่เขาเขียนว่าเขาเขียน L R เนี่ย
ใช่ครับ มันต้องแบ่งไว้
เราก็ทำอยู่แล้ว
ต่อไป ยกแผ่น แผ่นนี้นะครับ แต่นี้ยกไปแล้วครับ
กันไปอ่ะ ลูดออกมาลูดออกมา
อาจารย์แล้วตัวนี้ทำไมเป็นยังไงอาจารย์
นี่ครับ
ตัวนี้ก็เหมือนกันนี่ไง
ออกแล้ว ใช้ประแจสองตัวนะครับ ก็ถอดไม้ตีกลอง
ก็นี่ไงเขาพับล็อกเข้ากับตรงนี้ไงนี่ไงเขี้ยวมันยื่นขึ้นอย่างนี้ไง แล้วก็ไปล็อกกับปลายเห็นยัง ปลายมันมีเขี้ยวอยู่นะ ตัวนี้ทำไม
ไม้ตีกลอง แล้วก็แผ่นที่อาจารย์บอกนี่นะครับ
เอ้ากงก็ตอกทับเอาไง นี่ไงมันมีเหลี่ยมเลย
เขี้ยวนี้ต้องไปล็อกกับ เขี้ยวนี้
เอาเอามาเชิญเชิญเชิญ
นี่นะครับ ไอ้เขี้ยวนี้ ตอนวางใส่ก็ต้องให้ตรงเขี้ยวนี้
อ่าขายไม้ตีกลองออก
ตอนล็อกเข้าไปนะครับ
เข้าไป
ขายยังไงเวลาคลายเมื่อวานบอกไปแล้ววิธีการใช้ประแจสองตัว เอ้ยเอ้ยเอ้ย เครื่องมือพิเศษ ในกล่องนี้มี นี่
ไอ้ตัวนี้มันเหมือนโดนรูดมาแล้ว มันไม่พอดี
ถ้าไม่มีไปหานัดตัวเมีย
อันนี้คือไม้ดีกรอบ
หานัดตัวเมียมาวางแล้วก็ให้มันโผล่ขึ้นมาแล้วก็ขัน
ใช่ครับ
นัดตัวเมีย
อาจารย์ครับมีวิธีไหมครับ ที่เขาฟรีมาแล้วอ่ะ
ฮะ เอ้ย
เนี่ยแล้วเราจะเบอร์ยี่เบอร์ยี่สอง
ฝั่งนี้หรือเปล่า ฝั่งนี้มีเปล่า
ไหนครับ
ไม่รู้เดี๋ย มีเปล่า หมุนดิหมุนหมุน หมุนให้มันออกมา นั่นไง
อ๋อ
เอ อ
ด้านนี้ก็ได้เหรอ โอเคพี่จับให้หน่อยครับ
ใช่ อาจารย์มันต้องงัดออกอย่างนี้ป่ะอาจารย์
ตามทิศทาง
เวลาเอาออก
สองสาม
ฝึกเองจะถามแบบนั้นถามแบบนั้นมันไม่
โอเค
เราไม่ได้คิด
ด้านนี้มีนะครับ
มันต้องไปอย่างนี้
ไม่รู้คลายออกไปทางไหนเอา ฝึกเองจะถามว่าคลายไปด้านไหนมันจะออกมาโดนแกน ดีมาก
สายน้ำมัน
แล้วก่อนประกอบต้องเอาไปตีให้แหวน ล่าง
สายน้ำมันนะครับตอนนี้
เบอร์อะไร
พอมาแล้วเป็นหัวเข็มกดอย่างนี้นะครับ
ตรงนี้เออ
แล้วก็เผื่อเขาไม่มาครับ แล้วก็ถอดตัวยึดพีเนี่ยนตัวนี้นะครับ นี่นะครับถอดไป ว่าบางรุ่นจะมีน็อตอยู่ข้างใต้อีกอันนึง
ไปแหลก
อันนี้ ถอดออกมายกออกมาได้เลยนะครับเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะมีแหวนอยู่อย่างนี้ด้วยนะฮะระวังหายนะครับ มีแหวนอยู่ตัวนะครับ
ตัวนั้นเขาเรียกว่า ตัวนั้นเรียกว่าแหลก
อันนี้เรียกว่าชุดยึดแกนพีเนี่ยนครับ ชุดยึดแกนพีเนี่ยนนี่ครับออกมาแล้วอย่างเงี้ยนะครับ
เขียนที่นี่โอ้โหข้อมูล เป๊ะเลย
ต่อไปครับ ถอดเฟืองสะพานครับ ตัวนี้ แต่ว่า อันนี้เอาตัวนี้ออก ไอตัวนี้
ถอดงัดด้านหลังก่อน นี่นี่นี่ คลายตัวล็อกแล้วก็นั่นจบ ทิ้งมือเลยเหรอ
ต่อไปครับถอดในตัวนี้นะครับ ต้องใช้ค้อนตอกออก
ข้อสังเกตข้อสังเกต อยู่ตรงไหนบอกว่าแหวนแหวนข้างนี้ไม่มี แบบนี้สิครับ
มาพี่
เครื่องนู้น อ๋อ
ออกแล้วนะครับ ลืมบอกผู้ชมเมื่อกี้
กลับมา
ลืมบอกผู้ชม
กระทุกออกเลย
พอหมุนออกเมื่อกี้นะครับก็ดันลงปึ๊บแล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับ นี่ก้านมันนะครับอันนี้ก็บอกเปล่าแล้วเรียบร้อย โอ
เปิดฝาได้ดิ
เคครับ เรียบร้อยครับ